ผมก็ไม่ใช่ว่าเชื่อเด็กนะฮะไม่ใช่ว่าเชื่อเด็กนะครับบางทีเด็กก็ จะให้การผิด ผมใช้หลักคุณธรรมในการที่จะดูแลทุกสุขของชาวบ้าน ตำรวจเขาจะแบ่งคดีครับ ตำรวจจะแบ่งคดีคดีอุกฉกรรจ์ก็กลุ่มหนึ่งนะครับลักวิ่ง ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ก็เป็นกลุ่มสอง นะครับ ลักทรัพย์ก็กลุ่มสามคดีเพศอะไรกลุ่มสี่คดีรัฐเป็นผู้เสียหาย พวกข้าวหลามพวกกันนี่ การพนัน นี่เป็นกลุ่มห้ากลุ่มห้าเนี่ยถ้าปีที่แล้วจับได้ร้อยคดีปีนี้ต้องจับให้บวกหนึ่งของเดือน ที่เขาบังคับให้ทำงานนะฮะ ผมไม่สนใจเรื่องผลการจับกุม ผมสนใจเรื่องคุณธรรมมากกว่า แต่ถ้าคุณเป็นโจรไปรังแกชาวบ้านเนี่ย ก็ต้องดำเนินการไปนะครับ เรื่องคดีที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังเนี่ย มันต้องออกมาพูดให้ชัดเจน ตำรวจต้องออกมาพูดให้ชัดเจน คดีนี้ลำบากนะครับ คดีนี้ลำบาก เพราะพยานปากเดียวเป็นเด็ก และแถมเป็น ลูกหลานของผู้ต้องหา เด็กแย่เลย สภาพจิตใจเด็กนี่แย่เลย เพราะพ่อแม่เขา เด็กมันก็พูดไปตามภาษาเด็กนะฮะมาเนี่ย แม่ผมแล้วสงสารเด็กนะครับ มันลำบากส่วนรายละเอียดในคดีเนี่ยมันเยอะกว่านี้แต่ว่าผมผมพูดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดประเด็นที่ผมจะพูดก่อนดีกว่านะครับบังเอิญ ท่านถามคำถามเข้ามาเยอะนะฮะ ครับ สงสารเด็กใช่ครับสงสารเด็ก น่าจะเกิดเหตุการณ์งี้เลย ผมก็ไม่ใช่ว่าเชื่อเด็กนะฮะไม่ใช่ว่าเชื่อเด็กนะครับบางทีเด็กก็ จะให้การผิด เช่นผมทำคดีสยมน นะครับพูดเรื่องคดีสยมนไม่ใช่ไปพร่ำเพ้อเรื่องคดีสยมนนะครับ น้องอิงอิงอายุสามขวบเนี่ย ยังให้การผิดเลย ให้การว่าป้าป๊าเขาคือพ่อเขาเนี่ยเป็นคนขับรถทั้งทั้งที่พ่อเขาวันเกิดเหตุพ่อเขาอยู่ภูเก็ตโน้น นะครับ แล้วก็บอก ไอ้แผ่ว สิบตำรวจเอกแผ่วเนี่ยเป็นคนฆ่ามาม้าเอามีดแทง ปรากฏว่า คดีนี้เกิดเหตุมันนั่งกินเหล้าอยู่ที่ค่ายตชดที่ประจวบนู่นมีพยานบุคคลยืนยันเยอะผมถึง ขอผู้บังคับบัญชาให้สั่งไม่ฟ้องไอ้แผ่ว แต่คนร้ายที่จับได้คือนายสมหมาย หรือลายเนมศรีหรือสมหมายหรือลายสังเคลือบมันหน้าเหมือนกับไอ้แผ่วเลยแล้วก็มีหนวดไว้โค้งๆมาอย่างเงี้ยเหมือนกัน แล้วยิ่งกว่านั้นที่ตำรวจจับเพราะลายพิมพ์นิ้วมือแฝงที่ตำรวจเก็บได้เนี่ย ตรงกับไอ้แผ่วสิบสามจุดนะครับเขาตรวจลายพิมพ์นิ้วมือแฝงที่เก็บได้ในรถคันที่เกิดเหตุนะฮะที่ นางสยามน ถูกฆาตกรรมเนี่ยตรงกับไอ้แผ่ว อย่างนั้นยังพลาดได้เลยและคดีนี้มันมีประจักษ์พยาน แค่ เด็กถือเป็นประจักษ์พยานนะครับ แค่ เด็ก คนเดียว แล้วก็มี พยานพฤติเหตุแวดล้อม มูลเหตุซึ่ง ในทางคดี ไม่มี ผมว่าคงน้ำหนักน้อยนะครับน้ำหนักคงไปอยู่ที่ประจักษ์พยานเด็กเนี่ยฮะ ส่วนศาลท่านจะพิจารณาอย่างไรเนี่ย แถวนั้นแถวที่เกิดเหตุ ไอ้นายกบถูกฆาตกรรมหรือว่าไปเจอศพเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิดแล้วครับบ้านนอกบ้านดอนนะครับบ้านนอกบ้านดอนนะฮะ ตอนนี้เรื่องคดีนางพรโอ้ชาวบ้านถามเอาผมย้อนกลับมาคดีนางพรนะครับณเวลานี้เนี่ยณถึงเวลานี้นะครับยังไม่มีพยานหลักฐานอะไรที่จะไปเอาผิดเอาโทษนางพรได้ คือขอออกหมายจับศาลก็ท่านคงไม่ให้ฮะ มันเพียงแต่ รู้ว่าพฤติกรรมส่วนตัวของนางพรเนี่ยคบชู้สู่ชายมาก นะครับแล้วก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดเหตุฆ่าน้องใหม่ นะครับ แล้วก็เอาคีย์การ์ดให้กับช่างกิจเนี่ย นางพรก็ โกหกไปเรื่อยอ้างว่าคีย์การ์ดหายข้อเท็จจริงเนี่ย น่าจะเอาคีย์การ์ดเนี่ยให้นะครับตำรวจคดีนี้ตำรวจไล่วงจรปิดไปนะครับย้อนไปของหมู่บ้านนะย้อนไปนะครับย้อนไปหลายเดือนนะครับ ถึงระดับผู้บังคับบัญชาระดับสูงมาไล่วงจรปิดเลยนะครับ แต่มันไม่มีวงจรปิดในบ้านที่จะไปฟังเสียง ไอ้ นางพรกับไอ้ช่างกิจ คุยกันว่าวางแผนฆ่าได้ไงนะฮะ ก็เป็นเรื่องทุกข์ทางใจนะครับอ๋อไม่มีแล้วครับ ตอนทำงานกับ เจ้าไก่ลูกน้องสนิทผมใช่ไหมมีก็แบ่งกันกินครับผมมีเงินเดือนก็แบ่งมันไปนะฮะมา ไม่มีเงินเดือนครับ ไม่ไม่มีเงินเดือนฮะ ไปก็ แบ่งกันกินนะครับผมเป็นคนประเภทมีตังอยู่ในกระเป๋า สองพันก็ไปแบ่งกันคนละพันมึงพันกูพันไม่มีก็ กินข้าวเหนียว หมูปิ้งซื้อลูกชิ้นสามไม้ข้าวเหนียวห่อก็ จะลำบากครับ อยู่กับผมไม่ใช่ว่าร่ำว่ารวย แต่อยู่กันด้วยใจนะครับผมคิดว่า ในอดีตชาติเนี่ยผมคงบวชเป็นพระ อ่าไอ้เจ้าไก่นี่เขาคงบวชเป็นพระแล้วผมเป็นลูกศิษย์เป็นโยมอุปถากรับใช้เข้ามาไงพอชาตินี้เนี่ย ผมมาเป็นตำรวจไก่ก็เลยต้อง เป็นนักรบคู่กายผมนะครับเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันหลายครั้งมากครับ จริงผมปิดตัวเขามานานครับไม่อยากให้เขาต้องมาเดือดร้อนกับผมนะฮะ ไก่ก็อายุหกสิบแล้วครับหกสิบกว่าแล้วมั้งครับ นะฮะ เขาไม่ใช่คนสิ้นไร้ไม้ตอกนะครับจบปวสสูงนะครับก็คือระดับอนุปริญญานะฮะ และครอบครัวเขาก็ฐานะดี เจ้าไก่นี่นะครับ พ่อเขามีที่ตรง คลองโยงพุทธมณฑลเนี่ยสี่สิบกว่าไร่ ไร่หนึ่งเป็นสิบล้านมั้งครับตอนเนี้ย เรื่องกำนันนกเนี่ยรอศาลพิจารณานะเป็นศาลชั้นต้นพิจารณานะครับเป็นศาลชั้นต้นพิจารณานะครับคดีก็ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสั่งฟ้องนะครับรู้สึกชั้นอัยการก็สั่งฟ้องนะครับ ก็รอกระบวนการขั้นตอนอยู่ในชั้นศาลที่จะมาพิจารณากันนะครับ เดี๋ยวก็คงทราบผลแล้วครับคงไม่นานคดีอย่างเงี้ยจะนานหน่อยครับบางทีพิจารณากันเป็นปีเลยเพราะพยานฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยเป็นนำสืบ นะครับนำสืบ บางทีก็มีเทคนิคขอเลื่อนศาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ากำนันนก กับพวกยังอยู่ในเรือนจำอยู่ครับไม่ได้ประกันตัวออกมานะฮะ